บุญมาทีวี เสนอ ซิทคอมบ้านดอน ภูธรออนซีรีส์
สิเลขตัวใดน้อพี่อุ้ม เมื่อคืนข่อยแล้วฝันดีดี
ฝันว่าจั่งใดคือว่าดีแท้เดี๋ยวนี้
ในความฝัน แล้วอันข่อยไปเบิ่งทำนายฝันน่ะ เขาว่าข่อยสิได้เฮ็ดธุรกิจใหม่ได้จับเงินก้อนโต
ปานนั่นพุ่นนะ
อื้อ
เอ นี่ ยาสีฟันแอสตาแซนกรีนทีผสมชาเขียว นี่เทิงได้จับ เทิงได้สี
อือ
สินค้าใหม่ของบุญมาพันดวง
อืมนี่บอ
อืม
ยาสีฟันแอตาเซนกินที่
ค่ะ
หืมข่อยสิไปซื้อมาแปลงแล้วล่ะ
ไปค่ะ เชิญศูนย์บุญมาเลยค่ะ
อืม
โอ้ยฝนก็ตกได้ตกดีเนาะ ว้ายพี่อุ้มน้ำท่วม
ไปซื้อมาใส่เด้อตัวเด้อ
โอเค
โว้ยฝนบ้านเจ้านี่ก็ตกดีปานบ้านข่อยเอาโลดเนาะ
โอ้ยก็สิบ่ให้มันตกจังไดหัวติดกันอยู่แหม
เอาบ่
โอ้ยหาบอกไปเนาะ
เออซุ่มเจ้าสองคนน่ะช่วงเนี่ยการเงินมีปัญหาบ่จ้า
อืมก็นิดนึงอยู่
เอเด้
บอ
บ่มีปัญหาเลยบ่
บ่มีเงิน
โอ้ย
บ่มีเงินเป็นบ่นี่เลยข่อยมีธุรกิจเครือข่ายโตใหม่มานำเสนอ
โตใดอีก
โตใดอี ก
โตเจ้าก็ยังบ่จ่ายอยู่
อุ๊ยเอาไว้สะก่อนโตเก่าน่ะฟังโตใหม่ก่อน ธุรกิจโตใหม่นี่นะ ลงทุนปุ๊บได้เงินปั๊บลงปั๊บปั๊บได้ปุ๊บปุ๊บลงปุ๊บได้ปั๊บลงปั๊บได้ปุ๊บ
เออ มันก็สิได้ไวปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้
เออนี่ข่อยจะบอกให้ฟังคือจังเจ้านี่แม่นบ่เจ้านี่เป็นหัว
อ่า
คันเจ้ามีลูกทีมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหรือเป็นร้อยลงทุนหนึ่งร้อยได้อีกหนึ่งร้อยเจ้าคิดเบิ่งเงินน่ะนะ
ป๊าดเขาก็ให้หลายแท้
หลายอีหลี
อ๋อ แปลว่าถ้าเอ่ยหาคนมาต่อหลังเอ่ย
อืม
แล้วเขาไปหาคนมาต่อเขาอีก
อืม
เงินก็จะคืนมาหาเอ่ยโดยที่เอ่ยบ่ต้องเฮ็ดหยังเลย
ถูกต้องแล้วค่ะ
อ๋อ
เอาบ่เอลงมา
ข่อยมีร้อยหนึ่งลงได้บ่
ร้อยหนึ่งก็บอกไปแล้วมีหนึ่งร้อยได้อีกหนึ่งร้อย มีหมื่นได้อีกเป็นหมื่นมีแสนได้อีกเป็นแสนจ้า
เขาเขาก็ให้หลายแท้จำปีมันสิได้อีหลีอยู่บ่
เจ้าบ่ต้องห่วงเลยเรื่องเงินเรื่องคำนี่นะ ดาราก็เล่นนักร้องก็เล่นคนโด่งคนดังมันนี่เล่นเบิดสิมาถ่ายหยังเขารวยกันเบิดแล้ว
เออสักเอ่ยเอานำ
เออดีมาก
อืมข่อยมีเงินร้อยหนึ่งข่อยสิไปหาเงินไสมาลงทุนเนาะ
มันสิไปคืนยากหยังมีร้อยหนึ่งก็ได้อีกร้อยหนึ่งก็เป็นสองร้อย
เออ
เออ
อย่าไปคืดดน สารวยสาเร็วรวยเร็ว
เออ
ข่อยสิไปขายควายแม่ข่อยมาลงทุน
ความคิดล้ำเลิศอีหลี
ได้เลยถ้าสัตว์เอ่ยก็สิเอาเงินทั้งเบิดที่เอ่ยมีมาลงทุน
จัดไป มาพวกเรา
รวยรวยรวย
อ้าสินะแม่ ได้การขนาดเลย บ่ต้องเปลืองฟืนเปลืองไฟเลยบัดนี้
โอ้หุ่งดีตัวละเนาะ
แม่น พลังงานแสงอาทิตย์
ไปแต่ซื้อมาไว้อยู่บ้านเนาะ
ดีเด้หนึ่งบ่ต้องเสียบปลั๊ก
เออ
บ่ต้องใส่ไฟบ้านหรือไฟฟ้าเลย
เออ
ใส่พลังงานแผงอาทิตย์ฮ้อนบ่แผงโซลาร์เซลล์นี่ แต่ว่าอันนี้มันมีแผงในตัว
เออไอ้
อันนี้ ฮะ
ลุงเนาะ รวยรวยรวย
อ้ายคิดเบิ่งแล้วอ้ายยังบ่มั่นใจแหม
อู้จะขึ้นดวนเฮ็ดหยัง
มันรวยไวโพด
ลงก่อนรวยก่อนลงที่ดังรวยสะ
แสดงว่าตัวบอกเอแล้วบ่เนี่ย
บอกเอเรียบร้อยบอกพี่อุ้มเรียบร้อย
มีหน้าเอาควายมาขายให้เฮา
เรียบร้อยเลยเป็นบ่
สองหมื่นนั่นแหล้ว
ต้องไปเตรียมสัญญา เนาะไอ้เนาะรวยรวยรวย ธุรกิจเราจะรวยรวยรวย
อ้ายบ่มั่นใจไหม
โอ้ยสิบ่มั่นใจอีหยังอีก เจ้าบ่เห็นบ่หัวใหญ่เขาน่ะ
อืม
บ้านอุ้ยป่านวังเงินเก็บได้บัญชีนี่ อุ้ยบ่ต่ำกว่าร้อยล้าน
อีหลีบ่
เออข่อยเห็นมาแล้ว
อืม
เฮ้ยลุงโลดไอ้เราจะรวยรวยและก็ รวย
รวยอยู่แล้วเรื่องรวยหั่นน่ะ
รวยอย่าง
รวยซื้อรวยนี่ล่ะ
โอ้ย อันนั้นมันซื้ออันนี้มันเงิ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 นจ้า
เดี๋ยวมื้ออื่นเด้อเพราะอ้ายขอตัดสินใจก่อน
ได้ ห้ามโดนนะ
อืม อืม
คนอื่นเขาสิรวยก่อนนะ เดี๋ยวข่อยสิเมื่อเตรียมเอกสารถ่า
เอามื้อนี้แล้วบ่อยู่นี่
มีซุ่มนั่นสิไปหาอยู่เออ
บ่ ก็ซั่นเดี๋ยวอาบน้ำอาบท่าก่อน
ได้เลยค่ะ
บักเด็กน้อยฝรั่งกับบักแขวมึงเมื่อว่าคั่นน่ะ
บ้า
เออมาเล่นนำ
โอ้โหมาเรียนทำไม
ซุ่มเบิดเวียก
โอ้ย
เออๆ
เอาสัน
ครับครับ
ตามนั่น
ครับผม
เราจะรวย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 
อืม อืมอืมอืมพูนทางเมื่ออยู่พูน
เอาบ่
โอ้ยเนาะ
มามาทางนี้เนาะ
พูนเออแล้วแต่ปูนได้ได้ล่ะ
เออ
นั่นขั้นเว้าสองชั่วโมงสี่ชั่วโมงหกชั่วโมงอเวตลอดไปเออหงเข้าท่าเว้ย
พวกเรารวยรวย
รวยรวยรวย
รวย เล่นดีๆเด้อแล้วก็เส้นตรงนี้
โอ้เศรษฐีไหมบ่ครับ
แม่นแล้ว
เป็นไงล่ะสมัครละตี
มานี่มานี่มานี่
กำลังอ่านกำลังอ่านเบิ่งเอกสารอยู่
นี่ได้สั่นเส้นหรอบ่เนี่ย
ยัง
เออได้ครับว่าเศรษฐีตี
อันนี้นะของเจ้าเซ็นเลยนี่
ไม่ยัง เขาก็ต้องเส้นตี
เออ
ลงจากบาทละเอีย
สองหมื่นบาท
เงินขายควายน่ะเอ
แม่น
อเขาตัวเดียวจักแสน
ยังยังบ่ทันได้ลงก็ยังว่าอ่านเอกสารอยู่นี่ล่ะ
โอ้ยังโอ้มาได้ลง
อืม
เออดีจ้ะล่ะ
ใครอยากเป็นคนรวยเรานะสิเรานะสิ
แล้วนะสิแล้วนะสิ
เอาพวกเรารวย
อ้วน
รวยรวยรวย
รวย รว ย
ว้ายนี่ลงมารวยจังอยู่นี่บ่ได้เบิ่งข่าวเบิ่งข่าวบ่
เนี่ย
ข้าวอีหยัง
โอ้ยธุรกิจจังตัวยังธุรกิจจังเนี่ย
ธุรกิจเครือข่าย
เพื่อใคร
รวยรวยรวย
ไอ้บ่ลง
เอา
บ่อยากเสียเงิน
ไหวมาลงกับบ่อยากรวยกับเมื่อทำไมเออเอาเส้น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 
โอ้ยเอ๋เอ้ยจะได้เงินซื้อขายควายตัวเดียวเนาะ
เอาอ้ายเป็นหยังเจ้าคือบ่ลง
เบิ่งสิเบิ่งนี่
อืม
จะมันบ่ติดตามข่าวข่าวอีหยังเนาะธุรกิจด้วยด้วยดิอ่านเบิ่งนี่ดาราถูกจับคดีแชร์ลูกโซ่รวยรวยรวย
อืมบ่แม่นดอกอ้ายเขาตัดต่อมานี่น่ะ
มาตัดต่อจากลงข่าวทุกช่องเลยหั่นน่ะอ่านเบิ่งดู
เสดาราโดนจับคดีแชร์เครือข่ายมูลค่าความเสียหาย สองพันห้าร้อย ล้านบาท
นั่นแล้ว
เย้ย
เอาแม่
เฮ้ยเอาไปเอาไปเอาเงินขึ้นมา
ลงยังเส้นยังนี่
ยัง
นี่จะไปอยู่คุกน้ำกัน
อืม
เส้นยัง
ยัง
สองหมื่นน่ะ
ยังบ่เซ็นยังบ่โอน
เอาบ่เอาบ่เฮ็ดละตี
บ่
เอา
บ่เอาแล้ว
ตัวเดียวตัวเดียวสักแสน
ตายข่อยสิบอกพ่อข่อยว่าจั่งใด ห้าหมื่น
หาหมื่น โอ้ยเอาเงินหาหมื่นไปหาบุญมาพันดวงกันเปิดศูนย์บุญมาสิบ่ดีกว่าบ่ โอ้ย หนีดอก สมนา
โทรศัพท์เจ้า
อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวไอ้สำรวย
ไม่หยัง
มื้อเช้าจะว่างบ่
ไปหยัง
ข่อยสิไปซื้อควายคืน
ซื้อควายขึ้น
โอ้
โอ้ยขายแล้วบ่เป็นขายเนาะ
ข่อยคิดฮอดมัน
เออดีกันละจะบ่หกคอควาย
เร็วนะมาโป้ข่อยเด้
รวยรวยรวย รวยรวยรวย ผมแน่
อันเอาแม่
อย่าดมมือข่อยพูด
สนับสนุนโดยบริษัท พี บี อินเตอร์กรุ๊ปประเทศไทยจำกัด สินค้าดีมีคุณภาพจากบุญมาพันดวงไม่ต้องห่วงเชื่อถือได้